สวัสดีครับ
ไร
ยังไงก็
นิดหน่อย
วันนี้ก็ วันนี้เราเจอกันวันพุธตอนบ่าย
อืม
สี่โมงห้านาที หก นาที อะไรประมาณนี้นะ ก็ พ พรบนิรโทษกรรมก็ แป่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ก็พรรคอะไรอะ ประชาชนก็ออกมาโวยตามสไตล์เขาแหละนะครับ
<chuckles>
คือเขาบอกว่า ไม่ได้ จะนิรโทษกรรมมันต้องนิรโทษทุกคน อะไรประมาณนี้ ผมบอกว่ามันจะได้ไงวะ
เกี่ยวอะไรกับเรา
เออ มันต้องดูว่าความผิดมันฐานอะไร
อืม
คือความผิดมันไม่เหมือนกัน คือจะมา คือมันไม่งั้นก็จะไปมีกฎหมาย ขนาดกฎหมายมาตราเดียว ผู้ผิดอาญาเหมือนกันเนี่ยนะครับ ความผิดต่างกันเลย ยังแบบอันนี้ตั้งใจ อันนี้แบบประมาท อันนี้ไม่เจตนา อันนี้หละหลวมละเลย อะไรประมาณเนี้ย มันจะไปเหมือนกันได้ยังไงวะ คืออีคนที่ไปประท้วงทางการเมืองอะ
อืม
โอเค ไอ้การประท้วงทางการเมืองอะ มันก็เป็นความผิดทางการเมือง แต่บางคนประท้วงทางการเมืองเสร็จ มึงทำลายทรัพย์สินข้าวของ และอันที่ สอง คือบางคนมึงประท้วงการเมืองเสร็จ มึงก่อคดีอาญาอื่น ๆ ด้วย เงี้ย ไปประท้วงทางการเมืองเสร็จ คุณก็ไป ไปผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เข้าไปด้วย อะไรประมาณเนี้ย คือมันผิดหลายเรื่อง แล้วจะมาอ้างว่า ก็เนี่ยมันเป็นแค่เรื่องประท้วงทางการเมือง ก็ต้องลบล้างทางการเมือง มันไม่ใช่ไง บางคนมันมีเจตนารมณ์ที่เอาการเมืองเป็นข้ออ้าง แต่จริง ๆ มึงต้องการจะล้มล้างการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นึกออกไหม คือสิ่งเหล่าเนี้ยมัน คือบางคนเนี่ยมันก็จะแบบ โอ๊ย ทำอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะ บ้านเมืองมันจะเจริญ ก็ผมก็ถามว่า ก็มึงก็อย่าทำผิดสิ
<chuckles>
เออ
แค่นั้นแหละ
ก็มีคน ผมก็เลยบอกว่า ผมก็พูดจริง ๆ นะ ผมก็ไม่อยากจะดัดจริตมากกว่านี้นะ ผมว่าการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
อืม
มันทำมาตลอด แล้วพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงทราบมาตลอดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ เก้า ก็ทรงทราบ ไม่ใช่ไม่ทราบ ในจุฬาเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการจัดสัมมนา มีการเสวนา แม้กระทั่งในธรรมศาสตร์ก็มี แต่เขาไม่ได้หมิ่นประมาท เขาพูดในเชิงวิชาการ แล้วบางครั้งมันอาจจะดูแรง ๆ แต่ว่าเขาเป็นการยกตัวอย่างเปรียบเทียบระหว่างประเทศนี้กับประเทศนั้น ประเทศนั้นกับประเทศนี้ อะไรประมาณเนี้ย คือ คือไม่ใช่ว่าประเทศเนี้ยห้ามวิจารณ์พระมหากษัตริย์ ก็พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า อะยังทรงมีอยู่ปีหนึ่งอะ ในปีวันเฉลิมพระชนมพรรษาอะ ที่บอกว่า The King <clears throat> ประทานโทษ <clears throat> The King can do no wrong อะ มันไม่ใช่ The King ต้อง can do wrong
อืม อืม
แต่ปัญหาคือ ปัญหาคือ The King can do no wrong ก็แสดงว่า King ไม่ทำอะไรเลยสิ
<chuckles> ถึงไม่ผิด
เอ
<chuckles>
อ คือจริง ๆ อะ ถ้า King จะทำผิด ก็หมายความว่าผิดยังไงล่ะ
อืม
แต่ว่าบางเรื่องเนี่ย King ไม่ได้เป็นผู้ทำเอง นี่ผมไม่ต้องใช้ราชาศัพท์แล้วกันนะ คือ King ไม่ได้เป็นผู้ทำเอง เพราะมีผู้สนองพระบรมราชโองการ ใช่ไหม คือถ้า King สั่งเอง อันนั้นน่ะค่อยว่ากัน แต่ทั้งหมดเนี่ยเวลามันเสนอขึ้นมา มันเสนอตามขั้นตอน King อาจจะไม่เห็นด้วย ก็จะมีบางครั้งที่ไม่ทรงลงพระปรมาภิไธย ก็กลับไปทบทวนใหม่เท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ คือก็ต้องกลับไปอ่านนะครับ ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรง เอ่อ มีพระราชดำรัสไว้อะนะครับ เรื่องไม่ใช่ว่า King can do no wrong ไม่ใช่หรอก มันก็ต้องมี King can do wrong ถ้า King ผิดก็ ก็คือผิดอะ ใช่ไหม แต่ถามว่า อันนี้ผมถามเองนะว่า King ทรงทำอะไรผิดหรือเปล่าล่ะนะครับนะฮะ
อืม
เท่านั้นเอง ทีนี้กลับมาเรื่องเนี่ยไอ้คดีอย่างที่ผมบอกอะ เอ่อ ไอ้ตัว เขาเรียกอะไร ตัว เอ่อ พรบนิรโทษกรรม ก็คือ แต่ทุกคนก็คาดการณ์อยู่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละนะว่ามันไม่น่าจะผ่านหรอกนะครับ คือมันก็ดู ดูกระแสตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันไม่ผ่านแง่หรอก คืออย่างที่บอกอะ อ่า เอ่อ ผมใช้คำว่าอะไรดีอะ คืออย่างที่ผมบอกอะ คือนักการเมืองอะมันก็ไม่ใช่ไม่รู้ว่า เอ่อ บางคนเนี่ย เอ่อ มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองจริง แต่มีเป้าประสงค์อื่นนะครับ มันมีเป้าประสงค์อื่นอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อ สภาเนี่ยเขาก็พูดง่ายๆคือ เอ่อ ปัดตกไปสองร่างนะครับ คือปัดตกไปสองร่าง รายละเอียดนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่ได้ตามเรื่องนี้
อืม
มากมายนักนะครับ ไอ้พรบนิรโทษกรรมก็วันนี้ก็เข้าสภาใช่ไหมครับ ก็เราเรียกว่าเป็นอะไรอะ พรบนิรโทษกรรมคดีการเมืองฉบับประชาชนนะครับ จาก อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะมีจากเครือข่าย อ่า ภาคประชาชนเนี่ย อันเนี้ยถูกโหวตคว่ำกลางสภานะครับ ซึ่งเรื่องเนี้ยอย่าพูดอย่างนั้นงี้เลยครับ คนที่เขาอ่านแล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่ มึงทำผิดมึงต้องรับผิด มึงจะมาแบบนิรโทษกรรมอะไรนักหนา คือบางคนจะบอกว่า อ้าวแล้วทักษิณทำผิดไม่เห็นติดคุก อันนั้นมันไม่ใช่เรื่องการเมือง มึงต้องไปเล่นกันอีกใหม่ คือก็มึงก็ออกมาช่วยกันกดดันเดี๋ยวว่าทำไมทักษิณทำผิดแล้วไม่ติดคุก ก็จะมาบอกว่าเนี่ยที่ทักษิณยังไม่ติดคุกบอกอ้าวแล้ว ก็ ก็ฉันไม่รู้อะ แต่ไอ้คำว่าฉันไม่รู้คือมันมีวิธีต่อสู้ทางการเมืองยังไงฉันก็ไม่ทราบ แต่ไอ้ชนิดที่บอกว่าอยู่ดีๆแบบความผิด ความผิดต่างเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วคุณจะมาแบบยกเลิกไปเลย ยกเลิก ยกเลิก ยกเลิกไปเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนแว่นแป๊บนึงนะฮะ ขอเปลี่ยนอุตส่าห์ซื้อมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ จะซื้อแว่นมาจาก Japan Japan นะประมาณนี้ ไม่หรอกเวลาผมดูผมจะไม่ต้องมายื่นหน้าเข้ายื่นหน้าออก เพราะมันมองไม่เห็น อ่า ดูอย่างนี้มันจะเห็นชัดกว่านะครับ โอเค ก็คือสรุปว่า เอ่อ กรณีเนี้ยก็ตกไปนะครับ ตกไปตามคาด ซึ่งไอ้คำว่าตามคาดเนี่ยเป็นเพราะว่า เอ่อ มันก็มีการประเมินตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละว่าส่งเข้าไปเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เอ่อ บางพรรคนะฮะ โดยเฉพาะพรรคร่วมคงไม่ให้ผ่านหรอก ส่วนพรรคที่จะให้ผ่านก็คือพรรคประชาชนเนี่ยคงให้ผ่านนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสสเนี่ยลงมติร่างพรบประชามติใน ใน ในวาระหนึ่งเนี่ย ซึ่งมีสสโหวตเห็นชอบร่างของภาคประชาชนจากทั้งสภาเนี่ยมีประมาณแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนเท่านั้นที่เห็นชอบ ที่เหลือไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนนี้ก็คงคิดไม่ยากหรอกว่าใครนะครับ ก็พรรคประชาชนนั่นแหละ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ เพราะพรรคประชาชนมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเสียงมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค anyway ก็ออกไปบ้าง หายไปบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพราะฉะนั้น เอ่อ เอ่อ วาระหนึ่งเนี่ย สสโหวตเห็นชอบร่างของภาคประชาชนเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ก็คือตกอยู่แล้วล่ะนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่า เอ่อ เท้งอะเขาก็มาบ่นบอกว่า อะไรทำงี้มัน มันจะหาความสงบสุขในบ้านเมืองได้ไง มันเหมือนเลือกปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็อันนี้เป็นมุมมองของเท้งอะ
เลย
เออ ทำไมต้อง ทำไมต้องคิดเหมือนเท้งอะงั้น ผมก็คิดมันก็ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนเท้งก็ได้นี่ คือเท้งจะคิดแบบนั้นก็ ก็เป็นสิ่งที่ทิ้ง เอ่อ เท้งคิดไป แต่ แต่คนอื่นเขาไม่คิดเหมือนเธออะ ก็
อืม
ก็มันก็ไม่ผิด คือก็ไม่ผิดที่จะคิดเหมือนเท้ง หรือจะไม่ผิดที่คิดไม่เหมือนเท้ง เพราะแต่ละคนก็จะมีเหตุผลของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังพูดต่อก็คือไอ้เนี่ย เอ่อ เขาบอกว่าหลังจากเนี้ย เอ่อ ทางฝ่ายคนที่เขาผิดหวังกับเรื่องเนี้ย เขาบอกว่ามันผลที่จะตามมาเนี่ยนะ ผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้หรือจำเลยในคดีเนี้ย โดยเฉพาะความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้ถูกจำคุกอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ สามสิบสอง คน อะไรที่หนีไปล่ะก็หนีไปตั้งหลายคน แต่เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่อยู่เนี่ย มันก็เป็นไปได้ บางคนก็ไม่รู้จะหนีไปไหน หรือบางคน อันนี้ผมพูดโดยตรงนะนะ ไม่ได้อยากสมน้ำหน้าใครนะ ก่อนทำอะทำไมไม่คิด
อืม
ก่อนทำคิดก่อนสิจ๊ะ คิด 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 นะ คิดก่อน แล้วถ้าสมมุติจะทำแล้วไม่ให้ตัวเองผิดเนี่ย ก็ต้องคิดหาทางหนีทีไล่ไว้ อย่าให้หลักฐานมันมัดตัวเองนะ อย่าให้หลักฐานมันมัดตัวเอง แล้วที่สองคือ ก็ต้องดูซิคนที่มันผิดเหมือนพวกเธออะ มันหนีไปได้ต่างประเทศ เธอทำไมไม่ถามพวกเธอเองว่า อ้าว แล้วทำไมกูโดนปล่อยให้ติดคุก ก็มึงก็ช่วยเขาไม่ใช่เหรอ มึงก็ช่วยเขา ช่วยกันรุมมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แบบอยากจะผิดมากนัก แล้วมันมีคนในกลุ่มเธอบางคนเนี่ย นู่นบินไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว ทำไมเธอไม่กลับไปถามว่า อ้าว ทำไมไม่ช่วยกู กูก็เนี่ย กูก็ช่วยพวกมึงเนี่ย เพื่อจะแบบ เอ่อ เพื่อจะพูดง่ายๆคือจะตั้งคำถามกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในเชิงล้มล้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อ้าว ทำไม ทำไมมึงไม่ส่งกูไปเมืองนอกบ้าง ทำไมมึงไม่ไปถามพวกมึงเองบ้างอะว่าทำไมเลือกปฏิบัติกับพวกมึง เออ มาถามแบบว่า อ้าว แล้วบางทีแบบพรบแบบเนี้ย มาโหวตคว่ำเรื่องอะไร ทำไมไม่ให้ผ่าน อ้าว เธอทำไมไม่คิดอะตอนเธอทำอะ ทำไมเธอไม่คิด จริงๆเธอต้องคิดด้วยซ้ำไปว่า ไอ้พวกของเธออะที่ทำผิดๆ เอ่อ คดีเดียวกับเธออะ ทำไมมันหนีไปอยู่ต่างประเทศได้ แล้วเธอทำผิดเหมือนมัน ทำไมเธออยู่ในประเทศ เธอเป็นบุคคลชั้นสองเหรอ หรืออะไร ก็ไอ้ผิดเหมือนกันใช่ไหม อ่ะ แล้วทำไมแบบเอาง่ายๆเนี่ย ไอ้พวกที่ไปอยู่ฝรั่งเศส ไปอยู่แคนาดา ไปอยู่ออสเตรเลีย ไปอยู่ไหนอีกวะ ฝรั่งเศสไปแล้วใช่ไหม ส่วนใหญ่ประมาณเนี้ยนะ แคนาดาหลายคนเนี่ย ทำไมเธอไม่ถามไอ้พวกที่อยู่ในเรือนจำ สามสิบสอง คนเนี่ย ทำไมไม่ถามว่า ทำไมไม่ช่วยกู ทำไมไม่ให้กูหนีไปอยู่ต่างประเทศด้วย ทำไมปล่อยให้กูติดคุก ถามสิมึง ถาม ถามไปเลย ใช่ไหม คือตอนนี้เขาบอกว่านักโทษการเมืองอย่างน้อยเนี่ย เขาก็ใช้นักโทษคดีการเมืองนะ ติดคุกอยู่ สามสิบสอง คนนะครับ เอ่อ ก็ ก็ไม่รู้อะ ผมก็ยืนยันว่า
อ้างเองหรือเปล่านะ
อะไรนะ
ไอ้พวกที่บอกว่าการเมืองเนี่ยอ้างเองหรือเปล่า
ไม่มันก็อ้างว่างี้มันก็อ้างว่า
จริงๆมันคือคดีอาญาไม่ใช่เหรอ
มันก็อ้างว่า การที่ออกมาประท้วงเคลื่อนไหว อะไรพวกเนี้ย มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
เนี่ย มันเป็นความเห็นทางการเมือง แต่ผมก็เลยบอกว่า แต่มาตราเนี้ยมันเป็นมาตราที่เกี่ยวกับคดีอาญานะ
ใช่ใช่
เออ มันไม่ใช่บอกว่า กูอยากจะมีการกระทำที่บอกว่า อะไรนะ จะเป็นคอมมิวนิสต์ อยากจะตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ อันนั้นน่ะเป็นเรื่องการเมืองแน่ ๆ คือ
อืม
อยากจะตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ หรือว่า คือเรื่องการเมือง ก็คือเรื่องการเมืองอะนะ การออกมาเคลื่อนไหวประท้วงชุมนุม อะไรประมาณนี้ แต่เวลาโดนจับเนี่ย มันมีหลักฐานว่าคุณมี ผมใช้คำว่าอะไรดีวะ มี intention น่ะ มี มีเจตนารมณ์
อืม
มีวัตถุประสงค์ที่จะพุ่งไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือถ้าพูดง่าย ๆ คือมึงไปหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์อะ คำเนี้ย คือมันมีคนตั้งเยอะ ซึ่งเขาก็ทำ แต่เวลาทำเสร็จแล้ว แล้วมันมีทางสู้คดีว่า มันไม่มีหลักฐานมามัดว่า เขาต้องการจะไปล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เขาไม่ได้ไปกล่าวร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ เขาไม่ได้แสดงอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือว่าองค์รัชทายาท คือเขา ผมพูดจริง ๆ นะ ผมก็ไม่ได้อยากจะมาทำเป็นบอกว่าเก่งฉลาดปราดเปรื่องอะไรนะ แต่คนอื่นน่ะ บางคนเนี่ยมันก็ มันก็ดูแล้วอะ มันก็ดูเหมือนหมิ่นเหม่ ๆ แต่เอาผิดมันไม่ได้ เพราะว่าในข้อกฎหมายมันไปไม่ถึง ทั้ง ๆ ที่เราอาจจะรู้ว่าอีเนี่ยเจต มีเจตนาที่จะแบบโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์อะ แต่ว่ามันมีวิธีเล่นที่มันฉลาดกว่า เมื่อกฎหมายเอาผิดมันไม่ได้ มันก็ลอยตัว บางคนยังอยู่ในเมืองไทยอยู่เลยปัจจุบันเนี้ย
อืม
ใช่ไหม แต่อีพวกที่แบบมาก๋ากั่น นึกออกไหม ทำเป็นแบบก๋ากั่นมาดมั่น อะไรประมาณเนี้ย เออ เสือกแบบ คือต้องบอกว่าเรื่องการเมืองอะ มันอยู่ที่เทคนิคในการต่อสู้ และอยู่ในข้อมูลในการที่คุณจะไป คือคุณจะหมิ่นประมาทคนเนี่ย คุณจะหมิ่นประมาทแค่ไหนที่คุณจะไม่ฟ้อง คือบางทีอะเรารู้เลยว่าอีเนี่ยพูดอะหมิ่นประมาท แต่ว่ามันบอกกูไม่ได้พูดชื่อ กูไม่ได้พูดชื่อ มึงคิดเอาเองเรื่องของมึง กูไม่ได้คิด กูอาจจะคิดถึงนู่นน่ะพี่อิศวร หรือว่าพระพรหม กูไม่ได้คิดถึงคนนี้ ถ้ามึงไปคิดถึงคนนั้นก็เรื่องของมึง กูไม่รู้ กูคิดถึงพระอิศวร กูไม่ได้คิดถึงคนคนนั้น ซึ่งถ้ามันไม่มีหลักฐาน คุณก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว